บทที่สามสิบห้า จิตใจ เมื่อเต็มดวงแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดินลงมาข้างล่าง พี่ชายนั้นยืนรอกระสับกระส่ายอยู่อย่างร้อนใจ พอเห็นน้องสาวก็ปราดเข้ามาทักทันที อ้อ ยายเต็ม เสร็จแล้วเหรอ เจ้าน้อยเขารอเราแน่ เขาเดินนำหน้ามาในห้องรับแขก งั้นเหรอคะ โธ่ งั้นต้องขอประทานโทษด้วยค่ะ ไม่ทราบว่าเจ้าจะไปด้วย เลยแต่งตัวตามสบาย หญิงสาวกล่าวอย่างอ่อนหวาน ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้รออะไรหรอกครับ นั่งอยู่เฉยๆ ก็อ่านหนังสือไปอย่างนั้นเอง เชิญสิคะ อีฉันเรียบร้อยแล้ว ครับ เชิญคุณเต็มนำหน้า ผมเป็นทาสขอตามหลัง ยอดขวัญกล่าว อุ๊ย พูดอะไรก็ไม่ทราบ หญิงสาวค้อนขวับทันที แก้มเป็นสีชมพูน่ารัก พูดของธรรมดาแท้ๆ ยายเต็มก็ไม่เห็นจะน่าวุ่นวายอะไรเลยนี่ พี่ชายตำหนิ แหม พี่ตูนพูดอะไรก็ไม่รู้ ไม่เห็นเข้าหูคนเลยเชียว เต็มดวงว่าให้ เอาเถอะ เอาเถอะ ขึ้นรถขึ้นรถ น้องไม่อยากไปแล้วล่ะ ใจน้อยไปได้ยายเต็ม ขึ้นรถ แกนั่งกลาง น้อยนั่งริม น้องนั่งหลังก็ได้ ประเดี๋ยว ฉันลง แกต้องขยักขย่อนอีกแหละ นั่งตรงกลางดีแล้ว มันค่อยถูกสังคมหน่อย สังคมอะไรกัน พูดไม่เข้าหูคน น้องสาวไม่ยอมประนีประนอม เรื่องเล็กนา เล็กของคนพูดนะสิ มันใหญ่ที่คนฟังนี่คะ เธอเถียง เธอมันชอบต่อล้อต่อเถียงนัก เอาน้อย ขึ้นมาสิ วิทูลเรียกเพื่อน ขอบคุณครับที่ให้เกียรติ และขอโทษที่ทำให้รถคับแคบลงไปจนอาจจะเป็นที่เกะกะ ยอดขวัญขอโทษ โอ้ย ไม่เกะกะหรอกค่ะ ถ้าเช่นนั้น ผมก็ขอขอบคุณอีกครั้ง ชายหนุ่มขอขอบตอบขอบใจ น้อย คุยเรื่องเจ้าพ่อให้พวกเราฟังบ้างสิ อย่ามัวไปพูดกับเด็กแสนงอนอยู่เลย เฮ้ย บ้าไปได้ เจ้าทูล ยอดขวัญขัด เออสิวะ น้อย ทำไม เรียกกันทำไมฮึ เราจะไป เราจะพูดอะไรให้ระวังกันบ้างสิ คุณเต็มเป็นผู้หญิงนี่นะ เพื่อนดุเอาตรงๆ ผู้ชายกับผู้หญิงต่างกันยังไง ไม่เห็นแตกต่างกันเลยนี่ นอกจากจะเป็นเพศอ่อนหวานเท่านั้น แต่ถ้าผู้หญิงคนไหนขาดความอ่อนหวาน ก็กลายเป็นผู้ชายเท่านั้นแหละ พอทีค่ะ ทีนี้อย่ามาพูดกับฉันเลยนะ จะบอกให้ ฉันโกรธพี่ทูลแล้วล่ะ หญิงสาวคอนพี่ชาย อ๋อ โกรธเถอะ เชิญโกรธให้สบายเถิด ฉันไม่กลัวเลยแหละจ้ะ เพราะเธอน่ะ โกรธกับฉันนี่ก็เพราะมีน้อยเขาใช่ไหมล่ะ เขารู้น่ะ พอทีพี่ทูล เดี๋ยวไม่สนุกหรอก โอ๊ย กับกันน่ะ เขาไม่สนุกมานานแล้วล่ะ โอ๊ย อย่าเต็ม อย่าหยิกฉันสิ ประเดี๋ยวปล่อยพวงมาลัยเลยนะเออ เขาร้องลั่น เมื่อโดนเล็บแหลมของน้องสาว อยากมาว่าเขาเจ็บๆทำไมล่ะคะ หญิงสาวตอบ เจ็บที่ไหน ลมปากก็เจ็บด้วยหรือ พี่ชายกระเซา เจ็บใจค่ะ เจ็บใจ หญิงสาวตอบ อ๋อ ขอโทษ ฉันเพิ่งทราบว่า ลมปากทำให้เจ็บใจได้ วิทูลว่า อย่าพูดเลย พอที เออ เจ้าคะ วันนี้เราจะไปไหนบ้างคะ น้องสาวเสไปพูดกับคนอื่นเสีย ไปไปรษณีย์กลาง แล้วก็กินข้าว แล้วก็ดูหนัง ดีไหมครับ ยอดขวัญเสนอรายการ โธ่ ไม่น่าถามเลย ยายเต็มแกจะมีอะไรของแก วันหนึ่งวันหนึ่งก็มีเดินดูผ้า กินอาหารจีนแล้วก็ดูหนัง พี่ชายทะลุกลางป้องขึ้นมาอีก คุณวิทูล ต่อไปนี้อย่ามาพูดกับฉันอีกต่ออีกเป็นอันขาดนะ จะบอกให้ คนอะไร โอ้ ขอโทษ ฉันลืมไปว่าน้อยอ่ะ เป็นผู้ชายที่เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตของเธอ คนอะไรไม่เคยพบ นี่น่ะเหรอคะ พี่ชาย พี่ชายที่น่ารักของน้อง เต็มดวง น้ำตาคลอ จะร้องไห้ให้ได้ อย่าร้องไห้เต็มดวง น้อยเป็นกันเองกับเราเหมือนญาติสนิท เราจะไปอายเขาทำไมกัน เขารู้จักเราทุกๆด้าน เมื่อคบกันได้ก็คบ คบไม่ได้ก็จะเลิกเลิกคบ รู้กันตั้งแต่ต้นมือ จะได้ไม่เสียใจในภายหลัง พี่ชายรีบห้าม จริงครับ คุณเต็ม เรากันเองไม่น่าจะกระดากอะไรนะครับ ผมเองก็มีอะไรๆที่คุณเต็มจะต้องศึกษาอีกมาก มีที่คุณเต็มไม่นึกไม่ฝันอีกเยอะแยะ ยอดขวัญรับสมอ้างอีกคนหนึ่ง ขอบคุณค่ะ เต็มดวงพูดออกมาอย่างกล้ำกลืนฝืนทน ที่ทูลเขาพูดถูกแล้ว การรู้จักเนื้อแท้ของกันและกันแล้ว จะทำให้มิตรภาพของเรายั่งยืนตลอดไป ยอดขวัญกล่าวต่อ ขณะนั้นรถได้ถึงจุดหมายของวิทูลแล้ว เอ้า ถึงที่ทำงานของกันแล้ว กันลงละ น้อยขับต่อไปสิ จะไปไหนก็เชิญตามสบาย วิทูลบอก ขอบใจมาก ยอดขวัญกล่าว ยายเต็ม เที่ยวเผื่อด้วยนะ พี่ชายหันมาล้อน้องสาว ไม่ค่ะ ฉันโกรธพี่ทูล เต็มดวงค้อนขวับหน้าคว่ำ ฮ่า จริงเหรอ ระวังนะ วันหลังโกรธกันแล้วอย่ามาอ้อนวอนให้เขาช่วยนะ วิทูลว่า ไม่มีเสียละ ไม่มีวันเสียละ หญิงสาวตอบ ยอดขวัญเข้าประจำที่คนขับ เขาออกรถแล่นต่อไปเรื่อยๆ เจ้าคะ ครับผม ราชินีในดวงใจ เขาหันมายิ้มเก๋ อุ๊ย อะไรก็ไม่ทราบ หญิงสาวอาย แก้มแดงจัด เออ จะมีสวนีว่าอย่างไรหรือครับ เขาถาม เจ้าพูดอย่างเนี้ย ฉันเลยพูดไม่ออกเลยค่ะ เชิญพูดเถอะครับ พระแม่เจ้า อุ๊ย ดูสิ ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ เต็มอ่ะ ไม่อยากพูดด้วยแล้วล่ะค่ะ โธ่ ขอโทษครับ ขอโทษ คุณจะพูดอะไรครับ เชิญถามได้เลย โธ่ ผมล้อเล่นสนุกสนุกเท่านั้นเองแหละครับ คุณเต็ม จะพูดจะถามอะไรผมหรือ ยอดขวัญถาม ค่ะ คือว่า เดี๋ยวเจ้าจะไปไปรษณีย์กลางใช่ไหมคะ ใช่ครับ จะไปโทรเลขถึงเจ้าพ่อเหรอคะ ครับ จะส่งข่าวถึงท่านให้หายห่วงสักหน่อย คุณเต็มสงสัยอะไรเหรอครับ อยากจะถามค่ะ ว่าเจ้าหนีมาทางใต้นี่ ไม่คิดกลับเมืองเหนืออีกเหรอคะ คิดจะทำงานสักพักครับ เขาตอบ ทำงานอะไรกันคะ ผมเรียนเกษตรกรรมมา ก็ต้องทำไร่ทำนาสิฮะ อุ๊ยตาย กับอีการทำนา ต้องเสียเวลาไปเรียนเมืองนอกมาด้วยเหรอคะนั่น ฉันว่าไม่เข้าทีหรอกนะคะ ผมอยากจะสร้างตัวเอง ถ้าหากไม่ทำอย่างนี้ อย่างอื่นก็ไม่มีทาง หางานบริษัทฝรั่งทำดีกว่าค่ะ เงินเดือนงามดี หญิงสาวแนะตามใจชอบของตน ลำบาก ฉันชอบชีวิตอิสระ ชีวิตอิสระของเจ้าสิคะลำบาก ทั้งลำบาก ทั้งตรากตรำ ฉันไม่ชอบเลยค่ะ ผมลำบากคนเดียวนะครับ ผมเป็นคนอาบเหงื่อต่างน้ำ ไม่เกี่ยวถึงคนน่ะอยู่บ้าน นั่งนั่งนอนนอน ดูแลงานบ้านแล้วก็เลี้ยงลูก พอถมเทแล้วนี่ครับ ผมไม่ให้ชีวิตคู่ของผมลำบากไปได้หรอกครับ อ๋อ ไม่ลำบากหรอคะ แต่ถ้าว่างานสังคมล่ะคะ ไม่ห่างเหินแย่หรือ เรารู้จักแบ่งปันเวลา ไม่ห่างหรอกครับ เสาร์ไหนอยากไปเที่ยวเราก็อาบน้ำกินข้าว แต่งตัวแล้วก็ออกไปเที่ยวกัน เป็นไงครับ แผนของผมพอจะดูได้ไหมครับ เขาถามเป็นในๆ ลูกเต้าจะไม่มีเกียรติเสมอเพื่อนนะคะ ใครๆเขาเป็นลูกข้าราชการงานเมืองใหญ่ๆโตๆ ลูกจะเป็นเพียงลูกนักกสิกรเล็กๆเท่านั้น เต็มดวงตอบเป็นปริศนาพอกัน ยศถาบรรดาศักดิ์เดี๋ยวนี้เขาไม่มีกันแล้ว ไม่น่าห่วงเลย ความคิดของเจ้านี่แปลกนะคะ ทำไมครับ แปลกยังไง ช่วยบอกผมให้ทราบสักหน่อยสิครับ ว่าแปลกดีหรือไม่ดี ชายหนุ่มถาม แปลกดีค่ะ แสดงว่าเป็นนักประชาธิปไตยที่แท้จริง หญิงสาวตอบ เราต้องหมุนให้ทันโลกครับ ไม่งั้นแย่ สู้คนอื่นเขาไม่ได้ ตามธรรมดา คนที่ไปต่างประเทศกลับมาโดยมาก ก็มักจะทำงานบริษัทเงินเดือนแพง หรือไม่ก็ทำราชการตำแหน่งดีๆกันทั้งนั้น เธอว่า คนเราหากินทางเดียวกันก็แย่งกันกินแย่ไปสิครับ ก็ แต่ยังดีนะคะ สมบัติของเจ้ามีเยอะแยะ จะทำอะไร จะซื้ออะไรก็ได้ทั้งสิ้น เวลาเนี้ยคิดจะซื้อรถมาใช้เองบ้างไหมคะ หญิงสาววกเข้าเรื่องสมบัติตามเคย ยังครับ ยังไม่ได้คิด ชายหนุ่มขมวดคิ้วสงสัยในคำถามของหญิงสาวอยู่ อุ๊ย ก็เตรียมอยู่เมืองนนท์อย่างนี้ ไม่มีรถใช้ก็ขลุกขลักแย่สิคะ จะมัวคอยนั่งรถเมล์และแย่ทีเดียว งานการด่วนๆเสียหายหมดนะคะ เธอแนะนำตามประสา หากผมคิดจะซื้อก็ต้องซื้อรถบรรทุกครับ เขาตอบ อุ๊ยตายตาย ทำไมอย่างนั้นล่ะคะ เต็มดวงตกใจ อ้าว ก็จะได้ใช้วิ่งซื้อของ หรือบรรทุกของไปขายไงล่ะครับ เขาตอบ อุ๊ย แย่เลย เวลาจะไปเที่ยวกรุงทำยังไงล่ะคะ เธอถามอย่างวิตก ก็นั่งไปกรุงเทพ ไม่เห็นมีอะไรนี่ครับ ตาย เป็นฉันแล้วก็จะต้องมีรถแพงๆ ใช้เวลาเที่ยวเตร่อีกคันหนึ่ง อ๋อ นั่นมันต้องเวลาที่เรามีเงินแล้วล่ะครับ ไอ้ เวลานี้ก็มีนี่คะ เปล่าครับ เวลานี้ไม่มีอะไรหรอกครับ เขาบอกหน้าตาเฉย ทั้งๆที่ไม่เป็นความจริงเลย เอ๊ะ ก็เจ้าพ่อท่านออกมั่งคั่งอย่างนั้น เจ้าพ่อนี่ครับ ส่วนผมก็เป็นนายยอดขวัญผู้อาภัพอัปภาค เป็นลูกอาภัพที่โดนตัดหางปล่อยวัดออกมาจากบ้านแล้ว อุ๊ย ชั่วคราวเท่านั้นเองนี่คะ ไม่ชั่วคราวหรอกครับ ออกมาถาวรเลย เขาตอบ เอ๊ะ แล้วก็ เต็มดวงคันปาก อยากถามถึงเรื่องที่คุณนายเดือนเล่าให้ฟังเป็นกำลัง อะไรเหรอครับ ก็ที่เจ้าพ่อบอกกับพี่เดือนว่าท่านมอบมรดกให้เรียบร้อยแล้วไงคะ อดไว้ไม่ได้ต้องถามออกมา อ๋อ เป็นความกรุณาของท่าน แต่ผมไม่รับหรอกครับ ท่านให้การศึกษาผมมาก็มากมายเกินเงินเป็นไหนๆ อุ๊ยตาย กำเวร หญิงสาวอุทานอย่างตกใจ คุณเต็มครับ วันนี้จะไปรับประทานอาหารร้านไหนดี ชายหนุ่มถามเมื่อต่างนั่งนิ่งกันไปคู่ ตามใจเจ้าเถอะค่ะ เต็มดวงตอบเพื่อแสดงให้เห็นว่าเธอให้เขาเป็นผู้นำ ไปแถวล่างนะครับ ยอดขวัญแนะ อุ๊ย ไม่ละค่ะ ไปแถวบางกะปิดีกว่า ร้านอาหารหรูๆเดี๋ยวนี้น่ะ อยู่แถวนั้นทั้งนั้นค่ะ ตามใจครับ ชายหนุ่มตามใจ ในใจให้ตะขิดตะขวงว่า ทำไมนะ เมื่อให้โอกาสเธอแล้ว ทำไมกลับบอกให้เขาเลือก แต่แล้วเมื่อเขาเลือกแล้ว ก็ควรจะตามใจ แต่กลับมาขัดข้อง เลือกเอาตามใจตนเองเช่นนี้ เลือกร้านสิครับ เขาบอกเมื่อรถเข้าเขตบางกะปิ เจ้าเลือกเถอะค่ะ หญิงสาวตอบอีก ร้านคนไทยนี้ครับ เขาเลือก แต่แล้วก็ผิดหวังเช่นเคย เพราะหญิงสาวค้านว่า อุ๊ย ร้านนี้ไม่มีใครเขาชอบรับประทานหรอกค่ะ ไปร้านโน้นดีกว่า อาหารจีนเขาแน่นทีเดียวค่ะ ใครๆก็มาที่นี่ทั้งนั้น อ๋อ งั้นก็เชิญสิครับ เชิญคุณนำ ยอดขวัญจอดรถ แล้วเดินตามเข้าไปในร้านอาหาร เมื่อรับประทานอาหารแล้ว ชายหนุ่มก็กล่าวนำ คุณเต็มครับ อิ่มแล้ว ทีนี้ก็เข้าโรงหนังแล้วนะครับ ดูโรงไหนดีครับ อุ๊ย ยังมีเวลาเหลืออีกตั้งเยอะแยะ ไปเดินพาหุรัดกันก่อนดีกว่า หญิงสาวแย้ง โอ้โห คนออกเยอะแยะ ไม่ไหวแล้วครับ ชายหนุ่มหน้าเบ้ คนไม่แน่นหรอกค่ะ หญิงสาวอ้อนวอน ช้อนตาหวานขึ้นสบตาเขา เพื่อขอความเอ็นดู เออ ผมเป็นโรคเวียนศีรษะ เห็นคนมากๆแล้วเป็นลมครับ ชายหนุ่มพูดอย่างอึดอัด โถ คนดี เดินเดี่ยวเดียวแล้วค่ะ เต็มอ่ะ ไปหาซื้อผ้าตัดเสื้อสักชิ้นเดียวละค่ะ นะคะ หญิงสาวออดอ้อน คำว่าคนดีของเธอ หรืออะไรก็ไม่ทราบ ได้ทำให้ชายหนุ่มตกลงอย่างง่ายดาย ตามใจครับ เขากล่าวตอบ พร้อมกับขับรถหันเข้าหาจุดหมาย เขาเป็นโรคไม่ชอบเดินตลาดผ้าเลย ไหนจะต้องชนคนโน้น หลีกคนนี้ หลบคนนั้น แล้วก็มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้น มีเขาคนเดียวเป็นผู้ชาย อีกเดียวนะคะ อีกนิดเดียวเท่านั้นแหละ พอถึงหัวเม็ดแล้วก็ พอถึงหัวเม็ด แล้วก็ไปซื้อตั๋วเลย เต็มดวงผลัด ครับ แต่ทว่าจนเวลาเหลือเกินแล้วนะครับ โรงหนังอยู่ถึงนพวงศ์ ชายหนุ่มตอบเหนื่อยๆ อุ๊ยตาย หนังอิงประวัติศาสตร์ จะไปดูทำไมกันคะ เบื่อออกจะตายไป เออ เป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะครับ ดาราเขาก็ยิ่งใหญ่เหมือนเรื่อง อุ๊ย ไม่เอาค่ะ เต็มจะดูเรื่องตลก หัวเราะกันครื้นเครงดีกว่าค่ะ โรงฉายก็อยู่ใกล้ๆร้านขายผ้านี่เอง เดินแป๊บเดียวก็ถึง หญิงสาวคานจะเอาชนะให้ได้ ตามใจเถิดครับคุณเต็ม ยอดขวัญยอมแพ้ เดินตามต้อยๆ เพื่อดูหญิงสาวสั่งของเลือกของ ครั้นเสร็จแล้วก็มายังโรงภาพยนตร์ เรื่องตลกที่เขาไม่สนใจเลย ขณะที่เลี้ยวมุมนั้นเองก็สวนกับชายร่างใหญ่ ใบหน้ากร้านแดด แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนกำงาน อุ๊ยตาย คุณสินทอง คุณสินทองคะ สวัสดีค่ะ ไปไหนมาคะ หญิงสาวทักอย่างตื่นเต้น น้ำเสียงและแววตาท่าทางแปลกไปทุกอย่าง สวัสดีครับ เออ แหม ดีใจเหลือเกินที่ได้มาพบคุณ ตั้งแต่ลีลาศคืนวันนั้นแล้ว ผมคิดถึงคุณอยู่เสมอ เออ ได้มาพบกันอย่างนี้ ดีใจมาก ชายคนนั้นทักอย่างดีใจเช่นกัน ขอบคุณค่ะ ที่ระลึกถึง ดิฉันเองก็คิดถึงคุณสินทองอยู่เสมอค่ะ เออ เจ้ายอดขวัญคะ ดิฉันขอแนะนำให้รู้จักคุณสินทอง ทองทวี เจ้าของบริษัทค้าไม้ตะวันออก หญิงสาวจัดการแนะนำ ยินดีครับ ยอดขวัญผงกศีรษะทักทาย สินทองก้มศีรษะเช่นกัน แล้วหันไปสนทนากับหญิงสาวอย่างไม่สนใจยอดขวัญเลย ผมยินดีที่ได้รู้จัก เออ คุณเต็มครับ ผมไปซื้อวังกุหลาบไว้แล้วครับ อยู่ใกล้ๆบ้านคุณใช่ไหมครับ สินทองถาม อุ๊ยตาย เหรอคะ คุณซื้อวังกุหลาบเหรอคะ โก้จริงๆ วังกุหลาบเป็นสถานที่ที่ใครๆก็ปรารถนา โอราคามิสูงริ้วหรือคะนั่น เต็มดวงพลอยลืมยอดขวัญไปอีกคนหนึ่ง โธ่ วังกุหลาบนี่คะ ก็ต้องแพงหน่อย วันหลังเชิญคุณทั้งสองให้เกียรติไปเยี่ยมบ้านใหม่ของผมบ้างนะครับ สินทองหันมาบอกชายที่มากับเพื่อนสาวเก่าแก่ ขอบคุณครับ ยอดขวัญตอบไปตามธรรมเนียม อุ๊ย ดิฉันต้องไปแน่ค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่ให้เกียรติ เออ ถ้าคุณสินทองว่างก็แวะไปคุยกันบ้างนะคะ ที่บ้านบุษยานะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เต็มดวงร่าเริง มีชีวิตจิตใจพราวพริ้งไปทั้งตัว ครับ ครับ ขอบคุณครับ ผมต้องไปแน่ละฮะ สวัสดีนะครับ วันหน้าพบกันใหม่ สินทองรับเคารพจากหญิงสาว อย่างสง่า แล้วก้มศีรษะเป็น เป็นเชิง ลา แล้วก้มศีรษะเป็นเชิงลา ยอดขวัญซึ่งเจ้าหนุ่มก็ก้มเคารพตอบเช่นกัน เขาเป็นใครครับ ยอดขวัญถามเมื่อสินทองเดินจากไปแล้ว เขาเป็นคนรู้จักมาตั้งแต่เด็กนะคะ หญิงสาวตอบในตาฝัน ช่างพังมั่งมีจริงๆนะครับ คนซื้อวังกุหลาบได้นี่นับว่าเก่ง ยอดขวัญว่า เขาเป็นคนมีฐานะดีคนหนึ่งค่ะ เต็มดวงตอบ ก็เป็นพ่อค้าไม้สักนี่คะ อ๋อ ผมก็นึกว่าเช่นนั้นแหละครับ ยอดขวัญกล่าวอย่างเข้าใจ พี่เดือนทราบเขาคงจะดีใจมาก เธอพูด เธอพูดต่ออย่างใจจดใจจ่อ คงไม่แพ้คุณหรอกฮะ ยอดขวัญหัวเราะ ตอบเป็นเชิงรู้ทัน อุ๊ยตาย ดิฉันน่ะเหรอคะ โธ่ ทำไมนะคะ ดิฉันมีอะไรผิดปกติเหรอคะ หญิงสาวถาม แก้มเป็นสีชมพู เปล่าฮะ ผมเดาเอานะฮะ ชายหนุ่มรีบแก้ กรุณาอย่าเดาดีกว่าค่ะ ไม่ถูกแน่ เออ โทรเลขถึงท่านพ่อแล้วเหรอคะ เธอเสถามถึงเรื่องอื่น เรียบร้อยแล้วครับ คุณถามทำไมครับ ก็เราไปไปรษณีย์มาด้วยกันไงฮะ มีอะไรเหรอครับ เออ เปล่าค่ะ ไม่มีอะไรมิได้ เออ ไปตีตั๋วหรือยังล่ะคะ เต็มดวงถามใหม่ ครับครับ ผมจะไปเดี๋ยวนี้ละฮะ กรุณายืนอยู่ตรงนี้ก่อนสักครู่ เดี๋ยวจะกลับมารับนะครับ ยอดขวัญผละไปซื้อตั๋ว ในใจเหมือนบรรทุกหิน เหมือนบรรทุกหินไว้สักร้อยก้อน ในใจเหมือนบรรทุกหินไว้สักร้อยก้อน จบบทที่สามสิบห้า